เรื่องราวอารยธรรมขอมโบราณ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับ เพราะตลอดระยะเวลาสิบกว่าปี ผมเองได้เดินทางเข้าออก ประเทศกัมพูชา เพื่อจะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของปราสาทหินต่างๆ แต่ก็ยิ่งค้นหายิ่งไปศึกษา ก็ยิ่งเจอมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนของประเทศกัมพูชา ก็จะมีปราสาทหินทั้งหมดเลย จังหวัดในประเทศกัมพูชาที่มีปราสาทหินมากที่สุด ก็คือจังหวัดพระตะบอง รองลงมาก็จะเป็นจังหวัดเสียมเรียบ แล้วมีจังหวัดเป็นเตียบันเจย แล้วก็อีกหลายจังหวัดครับที่ค้นพบในส่วนของหลักฐานในเรื่องของการสร้างพระนคร ผมได้ศึกษาในเรื่องของการความเจริญรุ่งเรืองของขอมโบราณที่สร้างเป็นปราสาทหินในส่วนของลัทธิของศาสนาฮินดู และมีคำถามเกิดขึ้นในใจอยู่มากมายว่า แล้วทำไมยุคขอมโบราณถึงได้ล่มสลายลงไป ก็เนื่องจากว่ามีอยู่ในช่วงหนึ่งครับ ที่ในเรื่องของภัยธรรมชาติ ภัยสงคราม การลุกรานจากอธิปไตยจากแผ่นดินอื่น เข้ามาแทรกแซงมากมาย และประกอบด้วยในเรื่องของการนับถือศาสนา เปลี่ยนจากฮินดูกลายมาเป็นพุทธมหายาน หลังจากมาเป็นศาสนาพุทธนะครับ ก็ไม่ได้มีการสร้างปราสาทหินขึ้นอีกเลย เพราะการสร้างปราสาทหินขึ้นแต่ละครั้งจะสร้างโดยกษัตริย์ เพื่อจะเป็นการเคารพหรือสักการะต่อเทพเจ้าในศาสนาฮินดู ก็จะเห็นได้ว่าหลักฐานต่างๆมากมายซึ่งปรากฏอย่างชัดเจนว่าปราสาทหินแต่ละหลัง แต่ละร่างขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะมีเกี่ยวข้องกับศาสนาฮินดู ยกเว้นปราสาทที่สร้างจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด พระองค์สร้างจะอิงในเรื่องของศาสนาพุทธ หลังจากที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยขึ้นมาครองราชย์ พระองค์ก็เปลี่ยนแปลงจากฮินดูมาเป็นพุทธทันที เพราะฉะนั้นความเจริญรุ่งเรืองในยุคเก่าๆก็เลยล่มสลายลงไป จึงได้เหลือแค่ซากปรักหักพังที่เราเห็นนะครับ ปราสาทหินที่ผมนำภาพมาให้ชม บางปราสาทผมก็ไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำไป เพราะว่ายังซ่อนตัวอยู่ในป่า ยังไม่ถูกบันทึกไว้ มีโอกาสเก็บภาพมาฝากให้ชมกัน แล้วก็ผมเองก็จะเดินทางเข้าออกเพื่อจะมาเรียนรู้และมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของปราสาทหินต่อไป หากใครสนใจที่อยากจะร่วมเดินทางมาศึกษาเรื่องราวอารยธรรมของโบราณกับผม ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับ ผมพร้อมที่จะนำพาท่านมาเรียนรู้ร่วมกัน มีอีกมากมายครับที่ประเทศนี้ยังซ่อนในเรื่องของความหลากหลาย ซ่อนไว้ในเรื่องของอารยธรรมเบาเก่าๆ แล้วเราเองเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะมาขุดค้นเรื่องราวโบราณต่างๆ เพื่อจะเรียนรู้เป็นความสุข ไม่ใช่เรียนรู้เพื่อจะไปด้อยค่าจากคนอื่นหรือไปด้อยค่าคนอื่น เราเรียนรู้ในความที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกันเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศกัมพูชายังมีเรื่องราวแบบนี้ที่น่าสนใจ นอกจากประเทศกัมพูชาแล้ว ประเทศไทยของเราก็ยังมีปราสาทหินมากมายนะครับ ควรค่าแต่การรักษาและก็การศึกษาด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็อยากจะฝากบอกไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ผมจะจัดมาให้ชมในเรื่องของปราสาทหินต่างๆ ว่ามีที่ไหนบ้างในประเทศกัมพูชา ตอนนี้ขอฝากให้ทุกท่านที่ได้ชมแล้ว เห็นภาพนี้แล้วขอให้มีความสุขทุกท่าน ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ อยากติดต่อมาเที่ยวด้วยกัน ติดต่อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า สาม หก หนึ่ง ห้า และผมจะพามานะครับ